การใจป่อใจ เชื้อราบิวเวอเรีย เพื่อลดการใช้สารเคมี อันเนี้ยปอยอมรับในระดับไหนหนึ่งถึงห้า
เอาหามันมันถึงดี
ห้าไปเลย
อืมสัตว์
แสดงว่าปอใจตลอด
มันก็มันก็มันก็ซับลงไปก็มาข้างให้ก็มันเร็วแห้งก็ใจเราดีก็มีพอ
ฮะ เออ ต่อไปเป็น
มันอันตรายมาเฮามันมันได้ล้างตีนล้างมือผ่าคอบอกผ่าคอเฮามันก็ไม่ได้อันตราย
เนาะมันมันมันปลอดภัยเนาะ เจ้า
ผ่าที่จมูกก็ไม่ได้พ่นมันเป็นศีรษะนี่มันพ่นมันดีอ่ะมันติ้มใจอ่ะ
เนาะ ต่อไปเป็นไตรโคเดอร์มา สีเขียว
สีเขียวอ่ะ
เจ้าอันนี้เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาสีเขียวเนาะการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเอามาคลุกเมล็ด คลุกเมล็ดเพื่อควบคุมเชื้อราติดติดมากับเมล็ดเนี่ยวิธีนี้ปอยอมรับในระดับไหนหนึ่งถึงห้า
ห้า
ห้าไปเลย
คุกสมดีคุกคันไปเลยเขาเขาต้องเขาต้องตัดไปตัวตุ่นร่วมเอาคุกตอนขั้น
เนาะ คลุกก่อน
เออดีที่สุดอะ
ขาขาเชื้อราที่มันมากับเม็ดนั่นก่อน
เออดีที่สุด ติ้งคอมเมนต์ก่อนนะดีที่สุดอะ
เนาะ นะ
ดีเลย
ดีเลยเนาะ
เนี่ยดีนี่ดี